เออสวัสดีครับหลังจากคลิปที่แล้วเราก็มาต่อกันเลยนะครับ โอเค คือไอ้อาวอลเนี่ยมันให้เราไปหายาวยาวยาวแห่งไวรันนะ อืมเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยน้ำแดงชิบหาย มันมีสังหรณ์ว่าระหว่างทาง มันต้องเจอหมาป่าไม่ ต้องเจอหมาป่าสักตัวเนี่ย โอเค เฮ้ยมันไงกู ว่าแล้ว ตามที่สังหรณ์ไว้นะครับมันมาจริงๆมันมีอีกปะ โอเคคงไม่มีอีกแล้วแหละ ก็ไปต่อกันเลยครับ โอเค ไว้นั่นอยู่ข้างหน้านี้ เสียวตกตายนี่ อืม เราคงมาใกล้ถึงแล้วครับ ไว้นั่นคงจะอยู่ข้างหน้านี้ ครับ เฮ้ย เสียงแล้ว นี่ครับคือเมืองไวรันนะ นี่คงใกล้ถึงประตูเมืองของไวรันแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย โอเค โอเคหลังจาก ข้ามเขามาได้ แล้วก็มาถึงประตูของเมืองไวรันแล้วล่ะครับ
Good. City's closed with the dragons about. Official business only.
เออ
Fine.
นี่ก็ประมาณว่า
We'll be keeping an eye on it.
เรามี ข่าวเกี่ยวกับ ที่เฮลเกนโดนมังกรโจมตีครับ เฮลเกน
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
อืม พยายามจะอยู่ใน
They say Helgen got hit by a dragon.
วัง
One of those horrors
ตรงนั้นแหละครับ
will be
โอเคนะครับก็ มาถึง ก็มาถึงตรงนี้แล้วครับเนี่ยตรง ตรงหน้าปราสาทนะ
Helgen's High
ดูเหมือนยาวนี่คงจะเป็นเหมือนกับพวกกษัตริย์อะไรประมาณนี้ครับ
Yeah, I say.
แล้วก็มาถึง ยาวคงจะอยู่ตรงนั้นแหละครับ
Nothing?
เฮ้ยเฮ้ย
My lord, please.
ยอมครับ ยอม
This is no time for that.
ผมยอม
Meaning of this interruption?
I just think
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
มันคงกลัวว่าเราจะมาทำอะไรไอ้
Use this then.